สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย
คนเราเนี่ยจริงๆเนี่ยมันต้องติดดินให้เป็น แล้วก็มันก็ต้องสูงให้เป็น สูงให้เป็นก็คือเราจะได้เข้าสังคมถูก เราไปเจอคนที่อาจจะเป็นคนอีกมาตรฐานหนึ่งเราควรจะวางตัวยังไง เราควรจะใช้คำพูดยังไง ถ้าเกิดเราสูงเป็นเราล่างเป็นเกิดวันใดวันหนึ่งเราตกมา เราก็จะไม่เจ็บ
ไปถึงค่ายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขามีการบอกเราไหมว่าเขาจะให้เราเป็นนักร้องในรูปแบบไหน หรือว่าเขาถามไหม
เขาไม่ได้บอกอะไรเลยแต่ว่าเขา assign ผมให้ผมไปเจอกับโปรดิวเซอร์ซึ่งโปรดิวเซอร์คนนั้นเนี่ยชื่อพี่รงณรงค์เดชะเขาถามเลยเฮ้ยฟังเพลงแบบไหนวะเฮ้ยชอบอะไรตอนนั้นนี่เราเริ่มฟังเพลงแบบลึกล้ำกว่านั้นละตอนนั้นชอบ Depeche Mode ชอบอะไรแบบอย่างนั้นแล้ว
โอ้ อืม
ก็บอกไปเฮ้ยเราฟังเพลงแบบนี้เขาบอกเฮ้ย
ครับ
มันขายไม่ได้หรอกเพลงอย่างเงี้ยแต่คือเขาน่ารักตรงที่เขาพยายาม blend พยายามทำให้เพลงที่เราชอบอ่ะมันออกมาในรูปที่ยังมีความที่เราชอบอยู่แล้วก็มีความเป็น mass แกก็ทำเพลงให้ผมมาชุดแรกเนี่ย
ถือว่าเราแจ้งเกิดจากการเป็นที่รู้จักอย่างมากที่สุดจากการเป็นศิลปินในสังกัด
เป็นนักร้อง
RS ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
มีเพลงอะไรบ้างครับ
ถ้าอัลบั้มแรกเลยนะครับเพลงยิ่งรักเธอ
อัลบั้มแรกครับ
ที่คนจะรู้จักเยอะ
ในพี่โดมลองร้องให้เราฟังหน่อย
เอางั้นเลยเหรอ่ะยิ่งทำให้รักเธอมากขึ้นทุกวันยิ่งนับวัน
นิดนึงนิดนึง ในตอนนั้นนี่การเรียนทิ้งไหมครับเพราะว่าออกอัลบั้มแบบนั้น
ออกอัลบั้มแรกตอนแรกยังไม่ทิ้งครับยังเรียนอยู่ตอนนั้นม.4 แล้ว
ม.4 แล้ว
กว่าจะเสร็จกว่าจะเพลงเพิงเริ่มม.4 โอ้โหพอเริ่มออกคอนเสิร์ตมันออกจนไม่ได้หยุดอะ เดือนหนึ่งแบบกลับบ้านแบบ2 วันอะไรอย่างนี้เลยมี
ไปอยู่ที่ไหนครับ
ก็ตะเวนไปเรื่อยกินนอนในรถตู้อะไรเงี้ย
ชีวิตแบบเหมือนกับในภาพยนตร์เลยหรือเปล่าแบบที่เวลาเราดูหนังฝรั่งแล้วเขาต้องเดินสายคอนเสิร์ต
แบบเดินสายแบบอะไรอย่างนั้นเลย ใช่ครับ
มีทำงานไปกลางคันแล้วรู้สึกว่าอยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างไหมเริ่มเบื่อแล้วไม่ไหวแล้ว
มีเหมือนกันฮะบางทีเด็กๆก็มีแบบโอ๊ยงานนี้งองแงแล้วไม่อยากไปตอนเช้าแบบปิดเครื่องไปเลยไม่ยอมแบบใครก็ตามไม่ได้ อะไรอย่างนี้ก็
มีหนีงานด้วย
มีฮะมีเด็กๆมีมันเด็กอ่ะ
แล้วเขาทำไงอ่ะ
โอ้โหผู้จัดการผมถึงขั้นปีนต้นไม้ขึ้นมาถึงห้องนอนบ้านผมอะ กระโดดลงระเบียงเราเคาะประตูแบบอะไรเงี้ย
แล้วสำเร็จไหมเขาเอาเราไปไหม
สำเร็จก็งัดเราออกมาได้แต่เลทไปแบบ3 ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นทำให้เราได้บทเรียนอะไรไหมครับ
ได้ครับคุณแม่ก็เรียกมาคุยบอกเฮ้ยโดมโดมไม่ได้ทำงานกับคน5 คน10 คนทีมงานอีกเกือบ100ทุกคนรอเราหมด บางครั้งถึงขนาดว่าสายเกินจนต้องยกเลิกไปอะไรแบบนี้ผมก็เริ่มสะท้อนจากแต่ก่อนมันไม่มีความรับผิดชอบฮะเราก็เลยไม่ได้คิดมันทำให้เราโตขึ้นกว่าเด็กคนอื่นอ่ะ
ก็เลยมีการปรับปรุงตัว หลังจากนั้นนานแค่ไหนครับถึงคิดว่าจะกลับมาเรียนต่อได้เวลาแล้วเพราะว่าหยุดเรียนมาตั้งแต่ตอนม.4
พอหยุดปุ๊บก็เลยต้องสอบเทียบจนจบม.6 หลังจากนั้นเนี่ย21ครับถึงกลับมาเรียนมหาวิทยาลัย
ตัดสินใจไป
เรียนต่อ
เรียนต่อต่างประเทศไปอยู่เมืองอะไรครับ
ครับอะไรเงี้ย ซานฟรานครับ
ซานฟรานซิสโกตอนนั้นสนใจเรียนทางด้าน
Sound Engineer อย่างเดียวเลยตอน21เนี่ยเรารู้แล้วเพราะชุดก่อน21เนี่ยเราเป็นโปรดิวเซอร์ชุดนั้นเราผลิตงานเองแล้วเราควบคุมการผลิตเราแต่งเพลงเราทำอะไรตอนนั้นเองเรายิ่งเข้มข้นมากตอนนั้นน่ะมันไฟแรงอะแล้วเฮ้ย
ครับ อืม
นี่คือสิ่งที่ ผมต้องไปเรียนอะ
ตอนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเป็นไงบ้างครับได้เรียนรู้อะไรบ้างกี่ปีครับ
3 ปีครึ่ง
โอ้โหไม่ได้กลับมาเลยป่ะ
เหมือน กลับมาฮะกลับมา summer กับคริสต์มาส
แล้วเวลากลับมายังรับงานไหมครับ
โหกลับมารับเลยครับ <laughs> ครับบางทีก็ถ่ายรูปบ้างบางทีก็อะไรอย่างเงี้ยก็มีเล่นคอนเสิร์ตก็มีบ้างเอาจริงไปนู่นนะก็ไปรับงาน
<laughs> รับงานที่อเมริกา
<laughs> ที่อเมริกาเป็นดีเจฮะ ตอนแรกไปก็แบบ <laughs> คือด้วยความที่เราชอบเป็นดีเจ เราก็ไปมาก็มีไปเล่นกับเหมือนคล้ายๆเป็นงานวันเกิดเพื่อนเพื่อนนี้ก็เป็นเหมือนกับโปรโมเตอร์จัดพวกปาร์ตี้อะไรเงี้ยไปเล่นแล้วเขาชอบหลังๆก็เริ่มมีงานไปเล่นตามคลับตามอะไรเงี้ยไปมาเลยอยู่นู่นก็ทำงานไปด้วย
ครับ พอเราไปอยู่นู่นเนี่ยเราไม่ใช่บุคคลพิเศษอีกต่อไปแล้ว
ใช่ ผมไปอยู่ที่นู่นเนี่ยคือเราใช้ชีวิตแบบธรรมดามากๆผมนั่งรถเมล์ไม่ได้มีฟุ้งเฟ้ออะไรเลยนะผมผัดข้าวกินเอง
อืม
ผมเดินวันหนึ่งหลายๆไมล์เพราะว่าจากรถใต้ดินเนี่ยมันต้องเดินต่อก็ทำตัวแบบคนทั่วไปเพื่อนๆคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครทั่วไป
ครับ จริงไม่มีใครรู้เลยเหรอครับว่าพี่โดมเป็น
มันรู้ตอนปลายแล้วครับมันรู้ตอนแบบบางทีแบบไปเอ๊ะทำไมพวกเด็กไทยบางทีมาขอถ่ายรูปก็เริ่มระแคะระคายจนมันเอาชื่อเราไป search ในพวก Google อะไรเงี้ยมันก็ถึงเห็นใช่
<laughs> เออ ครับ มามัวแต่ยืนถ่ายรูปหน้าเวทีอยู่นะ
มีสมัยตอนที่ดีเจเมืองนอกนะไปเปิดแล้วแบบทุกคนสนุกเต้นแต่มาเมืองไทยยืนอย่างนี้ทุกคน
เออเออ <laughs> แทนที่จะฟังเรา
<laughs> บางครั้งผมปิดเพลงเลยนะครับ
เออ